มาถึงตอนที่ 1100 แล้วนะครับสำหรับวันพีซซีซั่นที่ 21 ภาคเอ็กเฮดเดี๋ยวตอนนี้ก็มีชื่อว่าพลังของมิติที่แตกต่างลูฟี่ปะทะรุจิซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมมาได้เลยครับ เปิดตอนมาก็จะอยู่ที่ศูนย์หลักของกองทัพเรือนะครับซึ่งก็มีคนมารายงานกับอาคาอินุว่าพวกกลุ่มหมวกฟางนั้นปรากฏตัวอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดและจากรายงานแล้วก็ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังช่วยเวก้าพังอยู่ทำให้อาคาอินุถึงกับกุมขมับและบอกว่ากลายเป็นเรื่องยุ่งยากไปซะแล้วซึ่งพวกเขาก็ได้รับรายงานอีกนะครับว่าเมื่อพวก CP0 พยายามจะขึ้นฝั่งก็ถูกขัดขวางเอาไว้แต่ทางเกาะก็น่าจะรู้แล้วว่าเป้าหมายของพวก CP0 คืออะไรพวกเขาเลยต้องใช้กำลังบุกเข้าไปอาคาอินุก็บ่นแหละครับว่าทำไมไม่ปรึกษากันก่อนแบบนี้ก็เท่ากับประกาศสงครามชัดๆซึ่งถ้าเวก้าพังเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มหมวกฟางจริงๆแล้วล่ะก็ฝ่ายพวกเขาจะต้องขาดกำลังรบไปมหาศาลแน่จากนั้นอาคาอินุก็ถามหาคิซารุนะครับพวกทหารจึงรายงานว่าออกเรือไปยังเกาะเอ็กเฮดตามแผนที่วางไว้ก่อนหน้านี้แล้วอาคาอินุจึงสั่งให้แจ้งไปทางรุจิให้รอกองทัพเรือไปถึงก่อนและอย่าให้พวกเขาสู้กับหมวกฟางเด็ดขาดจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เกาะเอ็กเฮดนะครับซึ่งผู้คนบนเกาะก็พากันแตกตื่นและรีบอพยพหลังจากมีสัญญาณเตือนส่วนลูฟี่ก็บอกให้จินเบย์และชอปเปอร์พาแอตลาสและก็บอนนี่หนีไปแต่จินเบย์กับชอปเปอร์ก็พยายามจะห้ามลูฟี่นะครับและบอกว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาสู้กันเพราะตอนนี้มีคนบาดเจ็บอยู่ส่วนคาคุก็พยายามที่จะห้ามรุจิเหมือนกันเพราะพวกเขายังไม่ได้รับอนุญาตให้สู้กับสี่จักรพรรดิแต่แล้วลูฟี่ก็พุ่งเข้าใส่รุจินะครับก่อนที่ทั้งสองจะซัดกันอย่างดุเดือดแต่มาด้วยการรวมหมัดฮาคิใส่กันก่อนที่ลูฟี่จะเสียท่าโดนรุจิซัดกระเด็นไปไกลซึ่งพอทรงตัวได้นะครับลูฟี่ก็ตั้งท่าประจำของเขาจากนั้นรุจิก็ถามลูฟี่ว่าที่เห็นในใบประกาศนั้นมันคืออะไรลูฟี่เลยถอดเสื้อออกจากนั้นก็แปลงร่างเป็นเก5หรือร่างนิกานั่นเองซึ่งพอชอปเปอร์เห็นก็ตกใจนะครับว่าใช่ลูฟี่จริงๆหรอจิมมี่เลยบอกว่านั่นคือร่างของนักรบผู้ปลดปล่อยส่วนรุจิเมื่อได้เห็นก็ตื่นเต้นและบอกว่าน่าสนุกดีแต่แล้วไม่ทันไรลูฟี่ก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วแล้วก็ต่อยรุจิจนกระเด็นไปไกลเลยทีเดียวก่อนที่จะหัวเราะด้วยความร่าเริงส่วนพวกอุซปที่ได้เห็นลูฟี่ร่างนิกาก็ตกใจนะครับว่าทำไมลูฟี่กลายเป็นสีขาวซึ่งนามิก็จำได้นะครับว่าลูฟี่ร่างนี้แหละที่โค่นไคโดลงได้ซึ่งแม้กระทั่งชากะเองก็ยังตกใจไม่น้อยนะครับทันทีที่ได้เห็นร่างนี้ของลูฟี่จากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่ลูฟี่นะครับหลังจากที่ซัดรุจิกระเด็นไปไกลเขาก็เรียกให้รุจินะโผล่หัวออกมาสู้ต่อซึ่งรุจิก็บอกแหละครับว่าไอ้ท่าที่โอหังของลูฟี่ที่ไม่เคยเปลี่ยนนั้นมันน่ารำคาญซะจริงๆจากนั้นรุจิก็ทำการกลายร่างเป็นเสือดาวร่างตื่นที่มาจากผลเนโกะเนโกะก่อนที่จะบอกกับลูฟี่ว่าคนที่แข็งแกร่งขึ้นไม่ได้มีแต่เขาคนเดียวซึ่งทันทีที่ทุกคนได้เห็นต่างก็พากันประหลาดใจว่ารุจิเคยมีร่างแบบนั้นด้วยหรอและถึงแม้ว่าคาคุจะพยายามห้ามรุจิแต่เขาก็ไม่ฟังนะครับก่อนที่จะพุ่งเข้าหาลูฟี่ด้วยความเร็วทำให้ชากะที่ได้เห็นก็ทึ่งในความเร็วของรุจิและบอกว่าเป็นเคสที่หายากมากเพราะการตื่นของสายโซออนส่วนใหญ่จะสูญเสียบุคลิกของตนไปซึ่งในความเร็วนี้ก็ทำให้ลูฟี่มองตามแทบไม่ทันจากนั้นรุจิก็พุ่งเข้าใส่แต่ลูฟี่ก็หลบได้ก่อนที่จะตีตูดเยาะเย้ยทำให้รุจิยิ่งโมโหเข้าไปใหญ่และไล่ฟัดลูฟี่จนอาคารบ้านเรือนพังพินาศย่อยยับไปหมดส่วนจินเบย์ก็ตะโกนบอกกับลูฟี่ว่าให้คิดถึงสถานะของตัวเองด้วยไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่เหมือนลูฟี่จะไม่สนใจนะครับได้ขึ้นไปซัดกับรุจิข้างบนต่ออย่างเมามันส่วนตะลุงเวก้าพังก็วิ่งมาหาชากะและพวกกลุ่มหมวกฟางพร้อมกับถามว่านักรบร่างสีขาวปรากฏตัวแล้วใช่ไหม ซึ่งพอได้เห็นกับตาตัวเองลุงแกก็ถึงกับตะลึงนะครับและถามว่าลูฟี่ในร่างนี้มันยังไงกันแน่ ซึ่งนามิก็บอกว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่น่าจะเป็นพลังที่มาจากผลปีศาจโกมุโกมุไม่ใช่หรอ เมื่อได้ฟังแบบนั้นก็ทำให้ลุงแกแทบช็อกนะครับเพราะผลโกมุโกมุที่ว่านั้นไม่เคยมีเขียนไว้ในสารานุกรมผลปีศาจเล่มโบราณเลย เมื่อได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็งงสิครับเพราะเจ้าตัวก็เป็นคนบอกเองว่าเป็นผลโกมุโกมุซึ่งเมื่อเพ่งเล็งดูดีๆลุงแกก็บอกว่าช่างเป็นร่างที่งดงามมาก และการที่แกได้มาพบแบบนี้ก็คงเป็นโชคชะตาจริงๆจากนั้นซันจิกับแฟรงกี้ก็บอกให้ลุงแกเล่าสิ่งที่แกรู้ออกมาให้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นกับกัปตันของพวกเขา ลุงแกเลยบอกว่าร่างนี้ของลูฟี่มีเขียนบอกเอาไว้ในเอกสารโบราณ ซึ่งมีรูปลักษณ์เหมือนกับเทพเจ้า เมื่อได้ฟังแบบนั้นซันจิก็แทบไม่อยากเชื่อว่าคนบ้าอย่างลูฟี่เนี่ยน่าจะเป็นเทพเจ้า ส่วนโรบินก็ถามตาลุงเวกาพังอีกครั้งนะครับว่านั่นคือรูปลักษณ์ของเทพเจ้าจริงๆใช่ไหม ลุงแกก็บอกว่าใช่ นั่นเป็นนักรบผู้ปลดปล่อยที่หยอกล้อผู้คนให้มีรอยยิ้มได้เสมอ ซึ่งมีนามว่าเทพพระอาทิตย์นิกะ แต่นามิก็บอกแหละครับว่าไม่เคยจะได้ยินชื่อนี้เลย ลุงแกเลยบอกว่าเป็นชื่อที่ถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ แต่ตราบใดที่ผู้คนยังเฝ้าปรารถนาเรื่อยมา ตัวตนนั้นย่อมไม่มีทางหายไป เพราะทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนถือกำเนิดมาจากแรงปรารถนา และผลปีศาจก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งผลปีศาจก็คือความเป็นไปได้ในการวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ใครสักคนปรารถนา และอนาคตของมนุษยชาติที่แตกแขนงออกไปก็คือพลังพิเศษนั่นเอง แต่ว่ากันว่าทะเลที่เป็นเหมือนดั่งมารดาของธรรมชาติรังเกียจความผิดธรรมชาตินั้น มันจึงเป็นตัวตนที่ต้องแบกรับโทษทัณฑ์โดยผู้ที่มีพลังพิเศษคือเหล่าผู้ที่อาศัยอยู่ในมิติที่แตกต่างกันมากมายที่ใครบางคนวาดฝันขึ้นมา และไม่ต้องคิดด้วยซ้ำว่าเทพเจ้าจะมีอยู่จริงหรือไม่ ซึ่งโลแกก็ถามทุกคนนะครับว่าน่าสนุกใช่ไหมล่ะโลกใบนี้นะจากนั้นก็ตัดภาพมาที่เซนโตมารุที่กำลังยืนมองการต่อสู้ของลูฟี่กับรุจิอยู่และบอกว่าสองคนนั้นรู้หรือเปล่าว่าที่นี่คือที่ไหน มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นของรัฐบาลกับโจรสลัดนะ จากนั้นตาลุงเวกาพังก็ติดต่อมาหาเซนโตมารุผู้เป็นหลานนะครับเขาเลยถามว่าจะให้เขาทำอะไร ลุงแกเลยบอกว่าถูกพวก CP0 หมายเอาชีวิตอยู่เซนโตมารุเลยตกใจนะครับว่าลุงของเขาไปทำอะไรผิดมา ลุงแกเลยบอกให้เซนโตมารุช่วยไล่พวก CP0 ไปให้หน่อย แต่เซนโตมารุก็บอกแหละครับว่าถ้าทำอย่างนั้นเขาก็เป็นกบฏนะสิ แต่ลุงเวกาพังเลยพูดกดดันเซนโตมารุว่าผู้มีพระคุณที่เก็บเขามาเลี้ยงก็คือแก เซนโตมารุที่ไม่อยากเป็นคนเนรคุณก็ไม่มีทางเลือกนะครับเลยสั่งให้พวกเซราฟิมเตรียมโจมตีคาคุจึงสั่งให้เอสแบร์ไปจัดการสักตัวนะครับแต่ก็ถูกเซนโตมารุสั่งให้หยุดก่อนที่จะสั่งให้หันกลับไปโจมตีพวกนั้น เนื่องจากชิปสั่งการที่พวก CP0 มีอยู่สู้อำนาจของเซนตามารุไม่ได้ เพราะเป็นระบบที่ให้ความสำคัญกับผู้ที่ออกคำสั่ง ซึ่งคนแรกที่ต้องให้ความสำคัญก่อนก็คือ5ผู้เฒ่า อันดับที่ 2 ก็คือดรเวก้าพัง อันดับที่ 3 ก็คือเซนโตมารุส่วนพวก CP0 นั้นอยู่อันดับที่ 4 ทำให้คำสั่งของเซนโตมารุสำคัญที่สุดในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งคาคุก็บอกแหละครับว่าพอมาลองคิดดูแล้ว ถ้าพวกเขาทำลายเซราฟิมก็เท่ากับเป็นความเสียหายของรัฐบาลอีกด้วยจากนั้นก็ตัดภาพกลับมาที่การต่อสู้ของลูฟี่กับรุจินะครับซึ่งในขณะที่รุจิกำลังไล่ตามลูฟี่อยู่นั้น ลูฟี่ก็ได้ใช้หมัดปืนตัวตุ่นยางยืดเล่นงานรุจิจนหมดท่า จากนั้นเซนโตมารุก็สั่งเอสเน็กนำพวกหมวกฟางไปที่จรวดสุญญากาศ ส่วนเอสฮอกและเอสชาร์กสกัดกั้นพวก CP0 เอาไว้ ส่วนจินเบย์และชอปเปอร์เมื่อได้เห็นพวกเซราฟิมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าทางรัฐบาลโลกจะสร้างคนของพวกอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดเอาไว้ทุกคน ส่วนทางด้านรุจิก็ถูกลูฟี่เล่นงานอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งลูฟี่ก็สู้ไปหัวเราะไปก่อนที่จะมาทักทายเซนโตมารุแต่เซนโตมารุก็บอกแหละครับว่าอย่ามาเรียกเหมือนสนิทสนมแบบนั้นเพราะเขากับลูฟี่เป็นศัตรูกัน จากนั้นเขาก็ถามลูฟี่ว่าจะพาลุงพังของเขาหนีไปใช่ไหม ลูฟี่ก็บอกว่าลุงแกขอมาเลยจัดให้แต่ทันใดนั้นเองนะครับลูจิก็โผล่มาเล่นงานเซนโตมารุจากทางด้านหลังด้วยหัตถ์ปืนและบอกว่าแค่กำจัดหอบัญชาการก็สิ้นเรื่องจากนั้นเขาก็บอกให้พวกเซราฟีนทำตามคำสั่งของเขานะครับแล้วเนื้อหาในตอนที่ 1100 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครชื่นชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าผมสวัสดีครับ